ก็ใกล้เวลาเข้าไปทุกทีแล้วนะครับสำหรับการเปิดตัวเกมของเกม Dragon Nest 2 Revolution ในทางเซิร์ฟเวอร์ 4 ที่จะมีการเปิดให้เล่นในวันที่ 20 กรกฎาคมเท่านี้ครับก็เหลืออยู่ประมาณ 4 วันแล้วการเปิดตัว ซึ่งใน part นี้นะครับผมได้รับ request จากเพื่อนๆมาเยอะมากๆครับเกี่ยวกับแพ็คน่าเติม ว่าในทางตัวเกม Dragon Nest Revolution เนี่ยมีแพ็คอะไรที่น่าสนใจและเติมอะไรถึงจะคุ้มค่าที่สุด ซึ่งในส่วนนี้ครับต้องบอกว่ามันเป็นทางตัวเกมของเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับซึ่ง rate ราคาเดี๋ยวต้องรออัปเดตอีกทีในตอนที่มันเปิดเป็นเซิร์ฟเวอร์ global แต่ถ้า อยากได้ถูกกว่าการเติมเอง ต้องแนะนำร้านนี้เลยครับ ก็คือร้าน Over Top Up นะครับ มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up ซึ่งบอกได้เลยครับว่าถูกกว่าการเติมเองแน่นอน อย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง zakkanis ของเราด้วยนะครับ ตัวเกม Dragon Nest 2 Evolution นะครับ ต้องบอกอย่างว่าแพ็คในตัวเกมอาจจะมี choice ในการเลือกไม่ได้เยอะมากครับ ซึ่งผมจะเอาแพ็คมาให้เพื่อนๆดูทุกแพ็คเท่าที่ผมสามารถหาได้แต่เล่นเกมนี้มันตั้งแต่ช่วงแรกๆเนาะ ตั้งแต่วันเปิดตัวแรกของเลเวลที่เราเริ่มทำการเวลจนมาถึงเลเวลปัจจุบันที่เลเวล 45 มีแพ็คอะไรที่น่าสนใจบ้างและแพ็คไหนที่ผมจะแนะนำให้เติมนะครับสำหรับคนที่มีงบน้อยหรือว่างบปานกลางนี่เองส่วนสายฟรีอาจจะต้องข้ามไปก่อนนะครับ เพราะว่าบางแพ็คก็เดี๋ยวรอกิจกรรมแจกก็คุณก็สามารถทำของเหล่านั้นไปได้ ส่วนใครที่มีงบหนาๆคุณอยากเติมแพ็คอะไรก็สามารถจัดได้เต็มที่เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มแพ็คแรกกันก่อนนะครับ เป็นแพ็คที่คู่กับเกมแทบจะทุกเกมนะครับนั่นคือพวก Battle Pass พวก Battle Pass นะครับเป็นแพ็คที่คุ้มค่าที่สุดแล้วในบรรดาเกมแต่ละเกมที่มีการเปิดมาไม่ว่าจะเป็นเกม Dragon Nest 2 Revolution ก็ตามครับ นอกจากคุณจะได้ทรัพยากรที่เพิ่มมากขึ้น หินในการอัปเกรดเพิ่มมาขึ้น ตั๋วสุ่มแล้วก็หินแลกเปลี่ยนนะครับ ตัวเกมเวลาทุกคนได้หินแลกเปลี่ยนครับ เพื่อนๆสามารถนำหินแลกเปลี่ยนนี้มาแลกของเพิ่มเติม ตามที่เพื่อนๆอยากได้นอกเหนือจากของที่อยู่ในร้านค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกชุดแฟชั่นก็มีนะครับนี่สะสมครบ 300 นะครับ คุณก็สามารถแลกชุดแฟชั่นได้ มีพาหนะครับ มีสัตว์ขี่นู่นนี่นั่น แล้วก็มีพวกอัปเกรดต่างๆ อัปเกรดปีกสุ่มปีกกาชาปองนู่นนี่นั่นครับ เพื่อนๆสามารถมาแลกในส่วนนี้ได้ ซึ่งใน Battle Pass นะครับ ก็จะมีในกรอบโปรไฟล์ สุ่มสัญลักษณ์สัตว์เลี้ยงนะครับ สุ่มปีกเนาะ สุ่มแฟชั่นนะครับ มีทองให้ มีทรัพยากรอัปเกรดอาวุธตีบวกนู่นนี่นั่นครับ ตัวเกมให้ ซึ่งเลเวลสูงสุดอยู่ที่ประมาณเลเวล 85 ระยะเวลาของ pass นะครับจะอยู่เดือนต่อเดือนนะครับสำหรับใครที่อยากจะเติมนะครับ ก็สามารถเติมได้แต่อย่างที่บอกไปส่วนราคาเดี๋ยวต้องรออีกทีนะครับ ว่าเปิดขึ้นมาเนี่ยราคาจะเท่าไหร่นะครับ แต่ส่วนตัวแล้วถ้าแพงสุดก็ประมาณ 350 ไม่น่าจะเกินนี้นะครับดีไม่ดีอาจจะถูกกว่า และเวลาเก็บ pass ก็ง่ายๆครับ มันก็จะมีภารกิจให้เราทำแต่ละภารกิจก็จะบอกแล้วว่าจะได้ภารกิจละเท่าไหร่นะครับ ก็ reset วันต่อวัน พยายามเคลียร์ให้จบนะครับนอกจากนี้ยังมีของรางวัลเพิ่มเติมอื่นๆให้เราอีกด้วยนะครับ ในส่วนที่1นะส่วนต่อมาครับนั่นก็คือแพ็คจำกัดเวลา ซึ่งแพ็คจำกัดเวลาครับมันจะมาไม่เป็นเวลานะครับนั่นคือบางทีเราอาจจะมาตอนที่เราเลเวล 30 ครั้งแรก 35 40 45 อะไรประมาณนี้ในส่วนของแพ็คจำกัดเวลาครับจะเป็นแพ็คที่คุ้มค่าที่สุด เพราะว่ามันจะทำการลด 200% 300% 400% ขึ้นอยู่กับว่าแพ็คแต่ละแพ็คที่จะมีการอัปเดตเข้ามาเนี่ยเป็นแพ็คแบบไหน ในช่วงแรกอาจจะเป็นพวกทรัพยากรอัปเกรด หินสุ่มนู่นนี่นั่นครับและช่วงหลังก็จะมีแพ็คที่ปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์หรือว่าตามเลเวลของเพื่อนๆในตอนนั้นไปด้วย ซึ่งในส่วนนี้ครับเพื่อนๆสามารถเลือกตัดสินใจได้ว่าจะเติมแพ็คไหน ก็ต้องดูก่อนว่ามันคุ้มหรือเปล่าการเติมแล้วเอาวัตถุดิบเนี่ยไม่ทำการอัพตัวละครจริงหรือเปล่านะครับหรือว่าได้ใช้เลยไหมถ้ายังไม่ใช้ก็สามารถข้ามได้เพราะในส่วนพวกนี้มันจะมาแค่ครั้งเดียวแต่ละขั้นที่เราไปถึงนะครับ อย่างต่อมาครับนั่นก็คือบัตรรายเดือนนะครับบัตรรายเดือนในที่นี้ครับก็คือประมาณว่าทุกครั้งที่คุณเติมครั้งแรกเนี่ยคุณจะได้เพชรตามจำนวนที่เขาบอกเลยเสียเงินสมมติว่าเสีย100คุณจะได้เพชรจากการเติมครั้งแรกนะครับอยู่ที่180แล้วก็ได้ต่อวันวันที่ละวันละ50สะสมสูงสุดจนบัตรหมดอายุนะครับจะอยู่ที่ 1,050 1,500 นะครับซึ่งแต่ละของรางวัลก็จะให้ที่แตกต่างกันไปในส่วนนี้ผมบอกว่าก็ค่อนข้างคุ้มค่าพอสมควรนะครับว่าผูกภายในเกมเราสามารถสะสมได้จะเติมก็ได้หรือว่าใครที่เป็นสายฟรีก็สามารถลองได้เพราะยังไงแล้วส่วนใหญ่เพชรผูกเนี่ยจะเอาไว้ใช้ในการซื้อทรัพยากรซื้อแฟชั่นซื้อนู่นนี่นั่นครับในทางตัวเกมสำหรับใครที่เป็นสายฟรีหรือว่าอยากใช้เพชรผูกในทางซื้ออย่างอื่นส่วนเพชรเติมส่วนใหญ่จะใช้ในการซื้อของในร้านค้าซะส่วนใหญ่นะครับส่วนนี้ก็ค่อนข้างคุ้มนะถ้าใครพอมีงบเหลือก็สามารถเติมไปได้ครับหรือว่าจะคิดว่าเอ้ยผมมีเพชรผูกแล้วผมหาได้อยู่แล้วยังไงก็เหลือๆก็สามารถข้ามในส่วนนี้ไปได้เหมือนกันแล้วแต่การตัดสินใจของเพื่อนนะว่าจะเติมหรือเปล่า อย่างต่อมาครับนั่นคือแพ็ครายวันแพ็ครายวันในที่นี้ก็จะมาให้เราซื้อนะครับตามราคาก็จะเริ่มตั้งแต่ต่ำสุดเลยจนถึงระดับกลางนะครับก็ของรางวัลแต่ละอย่างก็จะมีการปรับเปลี่ยนแปลงไปหรือว่าใครจะเหมาทั้งหมดเลยก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะถูกกว่าการซื้อทีละชิ้นนั่นเองซึ่งของรางวัลในช่วงแรกก็จะแบ่งตามเลเวลของเพื่อนๆไปเลยเนาะในช่วงแรกก็อาจจะมีของบวกอัปเกรด หินรูนนะครับแล้วก็อัปเกรดขั้น2อัปเกรดขั้น3อัปเกรดปีกอะไรเงี้ยก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆขึ้นอยู่กับเลเวลยิ่งเลเวลสูงขึ้นครับของรายวันที่เอามาขายก็จะถูกปรับเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะมีระดับขั้นตามนี้เลยเนี่ยเวลาเราเติมก็จะได้ของเพิ่มเติมในการเติมยอดสะสมนั่นเอง step ต่อมาครับนั่นก็คือแพ็คเติบโตซึ่งแพ็คเติบโตนี้จะเป็นแพ็คที่คู่กับตัวเกมพอสมควรเลยนะครับแต่ก็จะเป็นแพ็คที่ราคาสูงผมไม่แน่ใจว่าเปิดตัวจริงๆจะราคาเท่าไหร่แต่ก็เคยเจอแพ็คเติบโตที่อยู่ประมาณ700บวกๆนะครับก็คือมันจะมีแพ็คเติบโตมาให้ซึ่งในแพ็คเติบโตเนี่ยเพื่อนๆจะได้รับของรางวัลตามเลเวลของเพื่อนๆเลยว่าเลเวล25 30 35จนถึงกระทั่ง70ครับเพื่อนๆจะได้แพ็คเพชรตามนี้เลยนะครับยิ่งเลเวลสูงขึ้นของรางวัลก็จะเพิ่มมากขึ้นซึ่งไอ้แพ็คเติบโตมันจะแบ่งเป็น2แบบนะครับก็คือแบบแรกจะตันอยู่ที่70แล้วก็จะ จบนะครับเมื่อเราครบ70แล้วใช่ไหมได้รับของหมดแล้วมันก็จะมีแพ็คในปีที่2ที่จาก75จนถึง120นะครับในส่วนนั้นก็จะสามารถได้รับเพชรซึ่งในส่วนนี้ครับก็จะเป็นอะไรที่คุ้มค่าที่สุดแล้วนะครับอย่างน้อยเราได้เพชรมาเยอะเนี่ยเรามีเพชรในการตัดสินใจว่าเพื่อนๆจะซื้ออะไรจะทำอะไรหรือว่าจะไป หาอะไรนะครับ ในส่วนนี้ก็ มีให้เราใช้แน่นอนนะครับ ส่วนใครอยากรู้ว่าเอ้ยผมมีเพชรผูกเยอะเนี่ย ผมจะใช้กับอะไร หรือว่าซื้อกับอะไรคุ้มค่าที่สุด เดี๋ยวเราไว้ติดตามใน part ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเจาะลึกในส่วนนั้นให้เพื่อนๆดูนะว่าเอาเพชรผูกไปทำอะไรที่ดีสำหรับเรานะครับ และอย่างสุดท้ายนะครับสำหรับการเติม ซึ่งในส่วนนี้ครับต้องยกให้ ผู้เล่นที่มีทุนทรัพย์หนานะครับ หรือว่าเงินเยอะนั่นเอง อันนี้จะเป็นยอดสะสมการเติม ซึ่งไอยอดสะสมการเติมนี้ครับ มันก็จะเปลี่ยนไปตาม season หรือว่าตามรายเดือน คิดว่าน่าจะเปลี่ยนตามรายเดือนนะครับ ถ้าสามารถเปลี่ยนได้เนาะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นแค่ของรางวัลรอบเดียว ซึ่งของรางวัลมันจะคุ้มค่ามากๆ ก็ตามยอดที่เขาเติมไปได้เลย แต่ส่วนราคาเดี๋ยวก็ต้องมาดูอีกทีนะว่าเซิร์ฟไทยหรือว่าเข้า global มาแล้วเนี่ย มันจะใช้ราคาอิงจากส่วนไหน ซึ่งของรางวัลแต่ละชิ้นนะครับ ก็จะไล่ตามนี้ไปเลย อันนี้ก็คือ 10 หยวนเนาะ 50 ไล่ไปครับ พอถึง 30 ครับ คุณจะได้ปีกนะครับ มา1บาท1ปีก 300 นะ แล้วก็มา 500 อยู่ที่กรอบโปรไฟล์ 1,000 นะครับ ได้แผนที่สมบัติทองนะครับ แล้วก็ 3,000 จะได้รับชุดแฟชั่นนะครับ นี่ก็จะเป็นชุดแบบนี้ ชุดสีดำนะครับ นี่ก็รับมาเลย เป็นชุดถาวรนะครับ ถัดต่อไปอีกนะครับ 5,000 คุณจะได้รับหินรูนระดับม่วงนะครับ และ 8,888 หยวนนะครับ คุณจะได้รับฉายาแดง แล้วก็ มังกรนะครับ ที่เป็นพาหนะสัตว์ขี่ ที่เพื่อนๆสามารถได้รับไปนะครับ ต้องบอกว่าสำหรับคนที่เติมหนักจริงๆนะครับ อันนี้เป็นยอดสะสมการเติมเนาะ อันนี้เหมือนว่าจะเป็นแค่ส่วนของพื้นที่แรกนะ อย่าลืมว่ามันจะมีอีกหลากหลายพื้นที่นะครับ ก็เอาง่ายๆ อันนี้แพงที่สุดของทางตัวเกมนะครับ อยู่ที่ 648 หยวน ถ้าของไทยก็จะประมาณ มันก็จะเป็นตรงนี้ก็จะอิงเป็นแพ็คประมาณ 3,500 นะครับ ก็ อันนี้สักประมาณ 35 ตาม step เนาะ ไล่ลงไปเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นก็สูงสุดอยู่ที่ 3,500 ส่วนใหญ่เขาจะจัดแพ็ค 3,500 เป็นหลัก ก็น่าจะหมดหลักหมื่นพอสมควรนะครับ ก็จะได้รับ พาหนะสัตว์ขี่มังกรมาขี่ โชว์ก่อนใครนะฮะ อันนี้คือสำหรับการเติมแบบยอดสะสมนั่นเอง ส่วนใครที่เป็นสายฟรีครับ ไม่ต้องห่วงครับ คุณจะมีแฟชั่นใส่ฟรี 7 วัน มีพาหนะที่ทำ quest แจก แล้วก็มีพาหนะ ขี่ 7 วันเหมือนกันนะครับ ที่ผมขี่นี่ก็ 7 วันเหมือนกันนะครับ ส่วนพาหนะถาวรก็จะมีการทำกิจกรรมทำ quest ไม่ต้องห่วงครับ สายฟรีคุณสามารถได้รับของต่างๆ ภายในตัวเกมเพียงพอต่อการเล่นแน่นอน แต่ถ้าจะให้ไปสู้กับสายเติม จะบอกไว้ก่อนว่าเกม MMORPG ครับ เป็นเกมแนว Pay to Win อยู่แล้ว ยิ่งเติมเยอะ stack status ตัวละครก็จะสูงกว่าผู้เล่นที่ไม่ได้เติมหรือว่าเติมน้อยนั่นเอง ก็ต้องเข้าใจกันส่วนนี้ด้วยนะครับ แต่เอาจริงแล้วเล่นให้สนุกกับตัวเกมดีกว่าครับ ไม่ต้องแข่งกับใครเนาะ เอาไว้นัวตอน war guild ดีกว่า สนุกกว่าเยอะเลยสำหรับวันนี้คงมีเพียงนี้ครับ ผิดพลาดประการใดขอกราบประทานอภัยกันด้วย และถ้าเพื่อนๆที่ชอบครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันด้วยนะครับไว้เจอกันใน part ต่อไป บ๊ายบาย สวัสดีครับ